สวัสดีทุกคนนะคะ จะพามาทำความสำเร็จลับในพื้นที่ Seclusion Zone ของดาว Herta Space Station กันต่อค่ะ ก็ให้ทุกๆคนนะคะว่ามาที่ Seclusion Zone ได้เลยค่ะ เราไปเสา teleport ตรงกลาง ที่ชื่อว่าศูนย์แจกจ่ายค่ะ พอว่ามาถึงแล้วนะคะ ก็ให้เราหมุนหน้าจอไปทางด้านขวาค่ะ แล้ววิ่งตรงขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็จะเจอกับจอ terminal ให้เรากดตรวจสอบนะคะ ก็กดตรวจสอบไปค่ะ terminal นี้ได้ติดตั้งเทคโนโลยีการสื่อสารทางไกล ในรายชื่อผู้ติดต่อมีเพียงผู้ติดต่อเดียวคือ Ruan Mei Ruan Mei จะยอมรับสายจริงๆหรอ คุณสงสัยอยู่หน่อยๆ แล้วให้เรากดตัวเลือก ส่งคำเชิญสายเรียกเข้าให้ Ruan Mei ค่ะ ภาพฉายที่เรือนรางปรากฏขึ้นตรงหน้า คุณเหมือนจะเคยเห็นภาพเหมือนของผู้หญิงคนนี้จากที่ไหนสักแห่งในสถานีอวกาศ แล้วภาพฉายของ Ruan Mei นะคะ ก็ทักเรานะคะว่า สวัสดีผู้มาเยือนแปลกหน้า ฉันชื่อ Ruan Mei ส่วนเรื่องเกี่ยวกับตัวฉัน คงไม่มีอะไรน่าแนะนำหรอก ยินดีที่ได้รู้จักนะ ฉันได้ไปยังสถานที่สุดลึกลับในจักรวาลแล้ว จึงไม่สะดวกที่จะสื่อสารเท่าไหร่ แต่การที่จะติดต่อฉันได้ คงต้องอาศัยโชคชะตาเท่านั้น เสียงอิเล็กทรอนิกส์ที่เย็นชาแจ้งเตือนคุณ โอนสายไปยังระบบตอบกลับอัตโนมัติแล้ว โปรดกดปุ่มเพื่อเลือก แล้วให้เรานะคะ กดตัวเลือก ลองกดปุ่มสื่อสารหนึ่งค่ะ ตืดตืดโชคดีจัง เหมือนจะโทรติดแล้ว ภาพฉายของ Ruan Mei นะคะ ก็ทักเราอีกครั้งค่ะ สวัสดี ปกติไม่ค่อยมีคนโทรมาเบอร์นี้เท่าไหร่ จากสมาชิกสมาคมอัจฉริยะ หรือว่านักวิจัยของสถานีอวกาศล่ะ เราก็ถามเธอไปนะคะว่า เธอยังจำฉันได้ไหมนะคะ ภาพฉายของ Ruan Mei ตอบกลับ อ๋อ แน่นอนสิ ผู้บุกเบิก ฉันจำรอยยิ้มความตื่นตระหนก อุณหภูมิและสายตาของเธอได้ ฉันจำช่วงเวลาระหว่างเธอกับฉันได้ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆไหลมาดังสายน้ำ แล้วพวกมันก็ประกอบกันเป็นโลกขึ้นมา เราถามเธอต่ออีกนะคะว่า เหมือนฉันจะลืมเรื่องบางอย่างระหว่างเราไปแล้วค่ะ ภาพฉายของ Ruan Mei ตอบกลับ อย่างนั้นหรอ ผู้บุกเบิก ดูเหมือนยาต้านความจริง จะเริ่มออกฤทธิ์แล้วสินะ ในช่วงนี้เธอจะได้ริมรสฤทธิ์สุดท้ายของมัน ที่ทั้งหวานและละมุนใช่ไหมล่ะ นั่นคือสิ่งที่ฉันหวังว่าเธอจะสัมผัสได้ ไม่ต้องห่วงนะ สิ่งไม่ดีจะหลับไหลไป จากนี้พวกเรามาสร้างเรื่องราวใหม่กันดีกว่า ไม่ต้องรู้สึกเสียดาย ไม่ต้องอะไรอาวรณ์หรอกนะ เราถามเธอต่ออีกนะคะว่า ฉันจะได้เจอเธออีกไหม ภาพฉายของ Ruan Mei ตอบกลับ คำตอบของคำถามนี้ คือเหตุผลที่เธอโทรมางั้นหรอ ถ้าเธอหวังให้เป็นแบบนั้นก็ได้เลย เพราะพวกเรายังต้องสร้างเรื่องราวใหม่กันอีก เราก็พูดต่อนะคะว่าฉันไม่มีอะไรจะถามแล้วค่ะ ภาพฉายของ Ruan Mei นะคะ ก็บอกลาเรานะคะว่า งานวิจัยกำลังดำเนินต่อไป ฝากข้อความไว้ได้หากจำเป็น ไว้เจอกันใหม่นะ แล้วให้เรานะคะ กดตรวจสอบจอ terminal อีกครั้งหนึ่งค่ะ รอบนี้นะคะ ก็ให้เราส่งคำเชิญสายเรียกเข้าให้ Ruan Mei อีกครั้งค่ะ แล้วกดตัวเลือกลองกดปุ่มสื่อสาร2ค่ะ ตืดตืดเหมือนจะโทรไม่ติดแฮะ แล้วความสำเร็จลับนะคะ ก็จะขึ้นมาเลยนะคะ ภาพชายของRuan Meiนะคะ ก็บอกลาเราอีกนะคะว่า งานวิจัยกำลังดำเนินต่อไป ฝากข้อความไว้ได้หากจำเป็น ไว้เจอกันใหม่นะ ความสำเร็จลับมีชื่อว่าไม่อยู่ในพื้นที่ให้บริการ ไม่มีใครรับสาย เมื่อใช้ terminal ติดต่อทางไกลกับRuan Mei ได้รับเพชร5เพชรค่ะเสร็จแล้วนะคะกับความสำเร็จลับนี้โทรหาคุณRuan Meiนะคะ ใครที่คิดถึงคุณRuan Meiก็มากดตรวจสอบตรงนี้ได้ตลอดเลยนะคะ โทรหาคุณRuan Meiได้ตลอดเลยค่ะ เพราะว่าจะมีภาพโฮโลแกรมนะคะ ขึ้นมานะคะ เป็นภาพของคุณRuan Meiให้เราหายคิดถึงกันค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ช่องเรามี playlist ความสำเร็จลับแล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถไปตามดูคลิปอื่นๆ ได้ในช่อง playlist ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
Goddess Idrila, when will you respond to my pleas?
คือชื่อความสำเร็จลับเนี้ยคืออดที่จะเล่นมุกไม่ได้นะคะ ชื่อความสำเร็จลับมีชื่อว่าไม่อยู่ในพื้นที่ให้บริการ เพราะว่าท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปจะยังเก็บรักษา
I shall uphold the principles of my to champion beauty
บ๊ายบายค่ะ <laughs> ไว้เจอกันใหม่นะคะ
and courage.